ใครบ้างคะชอบแต่งหน้าแน่นจัดเต็มแบบอ๋อแต่ขี้เกียจล้างหน้าต้องตัวนี้เลยค่ะ WORA Collagen Soap นางเป็นทั้ง คลีนซิ่ง ล้างเครื่องสำอางและสบู่บำรุงผิวได้ในตัว ฟองโฟมหนานุ่มด้วยสูตร snail อัดแน่นไปด้วยสารสกัดของคอลลาเจน สาหร่ายทะเลสีน้ำตาล เมือกหอยทาก อาบูติน กลูตาไทโอน วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี และ อี ซึ่งจะเข้ามาช่วยทำความสะอาดดีท็อกผิวของเราได้อย่างสะอาดล้ำลึกถึงรูขุมขนฟื้นบำรุงผิวให้แข็งแรงกระจ่างใส ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำช่วยซ่อมแซมเติมความชุ่มชื้น ให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัส ยิ่งล้างยิ่งบำรุงผิวให้ใสเด้งเต่งตึงกระชับ ดูเด็กไม่แห้งตึงเลยค่ะ ส่วนใครที่เป็นกังวลไม่ต้องห่วง เพราะเขาทำมาให้เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้ผิวบอบบางแพ้ง่าย มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องหายห่วงค่ะ ใครที่อยากล้างหน้าแล้วผิวใสสะอาดได้แบบนี้ ต้องสบู่วอลาคอลลาเจนก้อนนี้เท่านั้นค่ะ